สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้นำเรื่องดีมาเล่าให้ฟังครับ จะมีผู้ใจดีมอบบะหมี่ซื่อสัตย์นะครับ3 ล้านซองหรือว่า 100,000 กล่อง นะครับโครงการปันสุขอิ่มใจโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพ และปริมณฑล ประกอบด้วยจังหวัดนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการปทุมธานีและนครปฐมนะครับ มอบ3 ล้านซองหรือ 100,000 กล่องดูรายละเอียดครับว่าจะได้รับได้ยังไงครับสำหรับผู้อยู่ในพื้นที่ที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับข้อมูลนี้จากเพจสหพัฒน์นะครับ สหพัฒน์ โดยเครือสหพัฒนพิบูลเครือบริษัทคนไทยมุ่งมั่นพัฒนาระบบการจัดจำหน่ายเพื่อส่งสินค้าคุณภาพและสร้างความสุขสู่คนไทยทุกครัวเรือนครับเมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับของวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ขณะที่เราทำคลิปประมาณ 20 นาฬิกา 38 39 นาทีครับเมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่เพจสหพัฒน์นะครับได้โพสต์ข่าวว่า โครงการปันสุขอิ่มใจโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือ สหพัฒน์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนนทบุรี สมุทรสาครสมุทรปราการปทุมธานีและนครปฐมผู้เดือดร้อนสามารถรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.เครือสหพัฒน์ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 64 เวลา 08.00 น. ถึง 1 สิงหาคม 2564 เวลา 23:59 น.นะครับหรือจนกว่าของจะหมดหมายเหตุครับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์จะได้รับบะหมี่ ซื่อสัตย์30 ซองนะครับ บะหมี่30 ซองหรือว่า 1 กล่องนะครับ พร้อมเจลแอลกอฮอล์ในกล่อง ขอสงวนสิทธิ์นะครับ1สิทธิ์ต่อ1ครัวเรือนเท่านั้น ขอความร่วมมือพนักงานและครอบครัวพนักงานงดการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อ ให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงเนื่องจากการยกระดับ มาตรการควบคุมโควิด -19 ในพื้นที่สีแดงเข้มส่งผลต่อการจัดส่งในบางพื้นที่อาจเกิดความล่าช้าตรวจเช็คสถานะได้ที่ www.เครือสหพัฒน์ .com ระบบจะจัดเก็บข้อมูลที่ได้รับการลงทะเบียนผ่าน www.เครือสหพัฒน์ .com เท่านั้นนะครับ ก็มีข่าวแบบนี้นะครับพี่น้องก็ไปชมรายละเอียดที่ลิงก์คอมเมนต์แรกครับเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านไปอ่านต่อนะครับ คอมเมนต์แรก ก็ มีบอกนะครับสำหรับการลงทะเบียนเขาบอกให้ไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.เครือสหพัฒน์.com หรือรับลิงก์ลงทะเบียนที่ AIS Call Center ที่หมายเลข 020789337 นะครับ ปิดการลงทะเบียน เปิดการลงทะเบียน 26 กรกฎาคม 64 08.00 น. ถึง 1 สิงหาคม 23:59 น.หรือจนกว่าจะหมดของนะครับ เอาละครับเมื่อท่านผู้ชม ชมคลิปนี้แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปอ่านรายละเอียดเองอีกที่เพจนี้แหละครับเพจสหพัฒน์เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ รายละเอียดก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมจากเพจนี้โดยการ กดคอมเมนต์ถามหรือว่าโทรถามนะครับเขาน่าจะมีเบอร์เพจอยู่ในนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ